ท่านผู้ชมคะโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์ม 30,000 เมกะวัตต์นะคะที่กองทัพบกริเริ่มโครงการนะคะบอกว่าโครงการนี้จะทำให้ค่าไฟถูกลงได้ประมาณหน่วยละ 1 บาทนะคะเป็น Talk of the Town แล้วก็ถูกตั้งคำถามว่าทำได้จริงๆเหรอมีหลายคำถามนะคะที่ตามมามากมายนะคะทำได้จริงหรือเปล่าเอ๊ะแล้วโซลาร์ฟาร์ม 30,000 เมกะวัตต์เนี่ยมาจากไหนไม่ได้อยู่ในแผน PDP ของประเทศไทยแล้วจะทำได้อย่างไรที่ดินเป็นที่ราชพัสดุที่ทหารที่กองทัพบกปกครองดูแลแล้วจะเอามาให้เช่าได้อย่างไรหลายคำถามค่ะวันนี้ต้องเชิญผู้แทนจากกองทัพบกนะคะมาตอบคำถามทุกคำถามนะคะและดิฉันรวบรวมคำถามจากสมาคมต่างๆในไลน์กลุ่มของพลังงานทดแทนนะคะมาถามท่านด้วยนะคะว่าข้อสงสัยแต่ละข้อนั้นท่านมีแนวคิดอย่างไรค่ะวันนี้พูดคุยกับพลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านพลโทรังสีคะ มีหลายคำถามเลยนะคะ
ครับ
ขอไล่ทีละคำถามแบบว่าตรงๆเลยก็แล้วกัน
ได้ครับ
นะคะมีคนถามว่ากองทัพบกอะลึกๆคิดอะไรอยู่ทำไมอยู่ๆจะมาทำเรื่องของโซลาร์ฟาร์ม
คือวันนี้นะครับเท่าทุกคนทราบเท่ากันหมดนะฮะว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ย แย่นะครับประเทศไทยเราก็ประสบปัญหา คราวนี้เนี่ยวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องมีการกระตุ้นโดยการอัดเม็ดเงินขนาดใหญ่ ก็คือต้องมีเมกะโปรเจกต์เข้าไปนะครับ มันถึงจะขับเคลื่อนเฟืองทุกเฟืองในประเทศไทย นะครับอย่างโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์มที่ เราได้นำเสนอเนี่ยก็คือว่ามันเป็นการอัดเม็ดเงิน600,000 ล้านเข้าประเทศนะครับและใน600,000 ล้านเนี่ยเราไม่ได้ไปไหนนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ไล่เรียงเผื่อว่าท่านผู้ชมไม่ได้ตามในเรื่องในช่วงที่ผ่านมา
ครับครับ
ไล่เรียงซิว่า600,000 ล้านมาจากไหน
ก็คือ 30,000 เมกเนี่ยลงทุนเมกหนึ่งตก20 ล้านบาท
ค่ะ
นะ30,000 เมกก็คือ600,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับ ใน600,000 ล้านเนี่ย350,000เนี่ยเราเป็นการซื้อ equipment จาก
ค่ะ
ประเทศที่เป็นผู้ผลิตนะครับแต่เราจะใช้วิธีการ
ค่ะ
barter ก็คือสินค้าเกษตรไปแลก ซึ่งอันนี้เงินก็ไม่ได้ออกนอกประเทศเงินก็กลับมาสู่เกษตรกร
อืม ค่ะ
250,000 ที่เราจะสร้าง solar plant รวมทั้งจ้างคนที่ตกงานตอนนี้ซึ่งมีจำนวนมหาศาลนะฮะหลายล้านคนเข้ามาทำร่วมกับโครงการนี้ก็จะทำให้ทุกคนมีงานทำ
ค่ะ อืม
ผู้ขายวัสดุอุปกรณ์อิฐหินปูนทรายอะไรที่จะต้องสร้าง solar plant กับสาธารณูปโภคใน solar plant เนี่ยก็สามารถที่จะขายของได้เงินมันก็จะเกิดการหมุนและหมุน8รอบ ถ้าคุณสร้อยฟ้าคิดดูว่าเงิน600,000 ล้านถ้าหมุน8รอบก็คือ 4.8 ล้านล้าน
คำว่าหมุน8รอบเนี่ยหมายถึงว่าเวลาที่เงิน600,000 ล้านบาทเนี่ยลงไปลงทุนแล้วคนที่ได้รับเงินก็จะนำไปใช้ต่อ
ถูกครับ
นี่ก็เรียกว่าหมุนเอาเงินไปใช้ต่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดการใช้จ่าย
ถูกครับ ฮะ
ที่กระจายไปทั่วประเทศ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือมุมมองว่าต้องการนำโครงการนี้มา กระตุ้นการลงทุน
คือแบบนี้นะครับกองทัพบกเองก็เป็นหน่วย ราชการหน่วยหนึ่งที่รับเงินภาษีประชาชน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนไม่มีเงินจ่ายภาษีนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือแม้ทั้งการ ทำธุรกิจโดยรวมของประเทศ
ค่ะ
ถ้าเกิดประเทศเราซบเซาแล้วกองทัพบกนั่งดูเฉยๆ ผมถามว่าเงินเดือนพวกผมอาจจะไม่ได้รับด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ คืออันนี้คือมุมมองว่าเมกะโซลาร์ฟาร์มเนี่ยจะเป็นอภิมหาโครงการที่มาช่วยกระตุ้นการลงทุนได้ช่วยเศรษฐกิจได้
ครับก็ทางทหารเนี่ยเขาเรียกว่าการลบหน่วงเวลาคือเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์โควิดจะจบเมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยในเมื่อเรามีทรัพยากรที่เราอยู่ ในมือเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เทคโนโลยีขนาดนี้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยเขาไปทางนี้นะครับ
อ่ะ นี่คือ ลึกๆคิดแบบนี้
ครับ
มีคำถามตามมาอีกบอกว่าอ้าวอันต้องเรียนถามด้วยความเคารพนะ
ครับครับ
ถามว่าแล้วทหารรู้เรื่องโซล่าเหรอแล้วจะมาทำเรื่องโซล่า
ครับก็เมื่อปี 2561 เนี่ยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งผู้ทหารบกนะรวมทั้งพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้
ค่ะ
ท่านดำรงตำแหน่งแม่ทัพที่1เนี่ย ท่านได้รับหนังสือเชิญจากประเทศจีนโดยรัฐบาลจีนโดยกระทรวงพาณิชย์จีนนะฮะ ให้ ช่วยให้กองทัพบกเนี่ยส่งบุคลากรไป
ค่ะ
เพื่อไปศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโซลาร์เซลล์ในเมืองไทยซึ่งผมเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะไป
ค่ะ อ๋อ
ผมไปอยู่ที่เมืองจีนเนี่ย15 วันนะครับ
ค่ะ
10 วันเนี่ยเข้าห้องเรียนในหลักทฤษฎีว่าความเป็นมาโซล่าเป็นยังไงทำไมต้องทำโซล่าในโลกนี้แล้วดียังไงแล้วอีก5
ค่ะ
วันผมไปดูงาน เขาก็พาผมไปดูงานตั้งแต่สร้างโซล่าบนเขาสร้างในน้ำ
ค่ะ
สร้างในที่ราบ ซึ่ง
อ๋อ
พอผมกลับมาเนี่ยผมก็สรุปให้กับทางผู้บัญชาว่า องคาพยพของเราเนี่ยพร้อมที่จะทำโซล่านะครับแล้วก็จะเป็นผลดีกับประเทศ
คือจะบอกว่า ไปเรียนรู้มาแล้วมีความรู้เรื่องนี้
ก็ไปเห็นของจริงมาแล้วครับ
ไม่ได้นั่งเทียน
ไม่ได้ฮะแล้วก็ผมก็ไปดูโรงงานการผลิตแผงโซล่าด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันเบรก2ว่าที่ผมทำเนี่ยผมทำครบองค์ประกอบเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ตัวโซล่าฟาร์ม ตัวโรงงานผลิตแผงโซล่ารวมทั้งแบตเตอรี่สำรอง
เดี๋ยวค่อยว่ากันเบรก 2นะ
ครับครับครับ
เอางี้ขอดูความคืบหน้า MOU กับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปเมื่อปลายเดือน
ครับ
มกราคมนะ28
ครับ
มกราคมเนี่ยมี MOU กับกฟผ.ไปผ่านไปเกือบ1 เดือนแล้วตรงนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
คืบหน้าคือว่าขณะนี้คณะทำงานนะครับของกองทัพบกซึ่งผู้การบกได้แต่งตั้งและมอบหมายให้ไปศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องที่ดิน ซึ่งทาง เจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารบกเนี่ยก็ได้ พูดกับผมนะบอกกับผมคือพูดมาทางรองเจ้ากรมซึ่งเป็นรองคณะทำงานเนี่ย
ค่ะ
ว่า จะเสร็จสิ้นเนี่ยภายในสิ้นเดือนมีนาจะรู้แล้วว่ากองทัพบกมีพื้นที่ที่พร้อมทำตรงไหนบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับ
หลังจากได้ข้อมูลสรุปแล้วต้องดูว่ากองทัพบกมีที่พร้อมทำตรงไหนแล้วต้องดูด้วยว่าตรงนั้นมีสายส่งรองรับมาเชื่อมกันได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ คือณวันนี้เนี่ย ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองก็ตั้งคณะทำงานทำควบคู่ไปด้วยที่คุณไฟฟ้าพูดเรื่องสายกิจลาย
อืม
ซึ่งตอนนี้เฉพาะที่ที่โคราชกับที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 400,000 ไร่ที่พร้อมทำอยู่แล้ว
โอ
คราวนี้ผมยังให้โจทย์กับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเลยว่าถ้าเราจะเอาเมกะโซล่ามารวมกันตรงนี้เลยเนี่ย
้
ทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทางด้านเทคนิคเนี่ยเราสามารถที่จะสเปซไฟไปได้ครอบคลุมทั่วแล้วมีความเสถียรไหม
ค่ะคือเท่ากับ
หรือว่าจะต้องแยกเป็นจังหวัด
ค่ะคือเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยกองทัพบกบอกว่ามีที่ราชพัสดุที่ปกครองดูแลเนี่ยพร้อมทำแต่ว่ากฟผ.จะเป็นผู้ที่ศึกษาความเป็นไปได้ของพื้นที่นั้นๆว่ามีกริดรองรับมากน้อยแค่ไหน
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ทำงานคู่กันไป
ทำงานคู่กันไปครับแล้วเราก็จะสรุปให้เสร็จสิ้นเนี่ยภายในสิ้นเดือนมีนาแล้วเมษายนเนี่ยคือ ถ้าเราได้ข้อมูลแล้วเป็นไปได้เนี่ยท่านผู้บริหารบกเนี่ยก็อาจจะขอ เรียนพบท่านนายกเพื่อว่ารายงานให้ฟังว่า โครงการนี้มันทำได้นะครับโดยคืวามร่วมมือจากกองทัพบกซึ่งเป็นผู้ดูแลที่ดินนะครับแล้วก็กฟผ.คนที่เป็นหน่วยงานเรื่องยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางด้านไฟฟ้าของประเทศนะครับ
อ ม ค่ะแต่ก็มีข้อสงสัยบอกว่ามีคนถามว่าแล้วที่ดินที่กองทัพบกปกครองดูแลเนี่ยเป็นที่ราชพัสดุมาเพื่อกิจการของกองทัพบกแต่ถ้าจะไปให้เอกชนเนี่ยเข้าไปตั้งโซลาร์ฟาร์มทำเมกะโซลาร์ฟาร์มเนี่ยมันสามารถทำได้เหรอ
ทำได้ครับเพราะว่าเคสตัวอย่างเรามีอยู่แล้วนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเทศบาลเมืองโคราช ขอใช้ที่กองทัพบก200 ไร่เพื่อทำโรงไฟฟ้าขยะ
อื
โรงไฟฟ้าที่เผาขยะ
ม ค่ะ
แล้วก็อนุมัติไปเรียบร้อยแล้วราชดุก็ยินยอมแล้วนะฮะโดยทางผู้ได้สัมปทานก็จ่ายค่าเช่าให้ราชดุไป
อ๋อแบบนี้คือหมายถึงว่าถ้ามีการลงทุนจริงๆผู้ที่เข้ามาลงทุนก็เป็นผู้ที่จ่ายค่าเช่าตรงเข้าที่กระทรวงการคลังก็คือ
ที่กรมธนารักษ์ครับ
กรมธนารักษ์
แล้วมันมีมาแล้วนะครับคืออันนี้เราไม่ได้คิดเองนะครับเคสตัวนี้เกิดมาแล้วเพิ่งอนุมัติไปเมื่อ2
อ๋อ
ปีที่ผ่านมานี้เองนะ
อืมค่ะแล้ว อ่ะคำถามนี้ผ่านไปนะคะว่าเคยมีมาแล้วสามารถทำได้ก็คือเช่าตรงไปที่
ครับ
กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ในแผน PDP ไม่ได้มีเรื่องของเมกะโซลาร์ฟาร์ม 30,000 เมกะวัตต์จู่ๆมาได้อย่างไรไม่ได้อยู่ในแผน
ครับ
PDP แล้วจะทำได้ยังไง
ครับคือวันนี้เนี่ยเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดระบาดนะครับตอนเขียน PDP ที่อ้างกันเนี่ยก็คือยังไม่มีเรื่อง สภาวะเศรษฐกิจถดถอย
อืม
ไม่มีเรื่องโรคระบาดนะแต่วันนี้ผมเชื่อว่า
ค่ะ
เราจะต้องปรับแผน PDP เหมือนกันนะครับเพราะว่าโลกทั้งใบตอนนี้เนี่ยรวมทั้งประเทศมหาอำนาจหรือประเทศเวียดนามคู่แข่งเราเนี่ยเขาไป เขาพัฒนาเรื่องโซล่าเต็มรูปแบบนะแต่ใน
ค่ะ
PDP บอกว่าโซล่าเมืองไทยปี 80 ถึงจะมีได้ 12,000 เมกป่านนั้นคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราจะมามัวมาตามหลังเขาตลอดแล้วก็มานั่งบ่นกันว่าเราสู้เขาไม่ได้เราสู้เขาไม่ได้เราแบบนั้นเพื่ออะไร
ค่ะงั้นขอเปิดแผน PDP ดูนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ในแผน PDP เนี่ยปี 2580 นะคะ
ครับ
จะมีโซลาร์ฟาร์มอยู่ที่ 12,000 เมกะวัตต์นะคะถ้านับจากวันนี้ไปเนี่ย
ครับ
12,000 เมกะวัตต์จะเกิดขึ้นใน ปี 80
ก็อีก17 ปีครับ
อ่า
แล้ว17 ปีนี่ผมว่าคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วนะครับเรายังมัวมาทำแผงโซล่าอยู่ซึ่งล้าสมัยแล้วตอนนั้น
อืม
คือเราต้องปรับตัวให้เรา เข้ากับสถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์นะครับไอ้แผนทุกแผนเนี่ย
ค่ะ
ทางทหารเองเนี่ยผมบอกให้แล้วว่าตอนรบกันจริงๆเนี่ยเราปรับกันทุกนาทีครับเมื่อผ่านแนวออกตีแล้วเนี่ยมันปรับได้หมดฮะไม่มีแผนไหนที่มัน static นะครับ
คือกองทัพบกกำลังจะบอกว่าทำไมต้องไปรอถึงปี 2580
ครับ
ถ้าเทคโนโลยีมันมาแล้วราคามันถูกแล้ว
ครับ
ก็เอามันมาให้เร็วขึ้น
ครับผมคิดแบบนี้นะครับว่าที่เราคิดทั้งหมดเนี่ยประเทศได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์ผมคิดเท่านั้น ผมเอา ความคำว่าประเทศชาติได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์มาเป็น โจทย์หลักของการทำแผนนี้นะครับ
อืมค่ะงั้นขอมองว่าประโยชน์ที่จะได้จากโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์มเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง
ก็หนึ่งประชาชนใช้ไฟถูกลงนะครับสองประเทศชาติลดการขาดดุล
เดี๋ยวนะ ถูกลงจาก
จากเดิมเนี่ยครับ
ค่ะหมาย
จากการที่ใช้โรงงานก๊าซกับถ่านหิน
ค่ะหมายถึง
แล้วก็ซื้อไฟจากฝั่งลาวพม่า
เมื่อเทียบกับการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบัน
ถูกครับ
ค่ะเผื่อว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเปิดมาชมนะคะ ถูกลงได้เนี่ยในองค์ประกอบของการลงทุนมีอะไรบ้างและถูกลงได้จากอะไร
ครับ ก็ถูกลงจากต้นทุนเนี่ยฮะที่ดินเนี่ยกองทัพบกให้ฟรีอยู่แล้วไปจ่าย
ให้เช่าให้เช่า
ไม่ได้ให้เช่าฮะกองทัพบกต้อง ให้ใช้ฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ผู้รับสัมปทานไปจ่ายค่าเช่ากับราชดุซึ่ง
อ๋อ
1 ไร่ 4,000 บาทต่อปีอ่ะเพราะฉะนั้นคอสที่ดินแทบจะเหลือศูนย์
ค่ะ
มันน้อยมาก
อืม ค่ะ
ตกแล้วไร่หนึ่งเดือนหนึ่ง300 กว่าบาท
ค่ะก็จะทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการที่จะมาลงทุนโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์มเนี่ยต้นทุนเรื่องที่ดินเนี่ยถูกลง
ถูกครับซึ่งมันเป็น
และจะทำให้
ปัจจัยหลักในการทำโซลาร์ฟาร์มด้วยนะฮะที่ดิน
เราคิดว่าจะทำให้ค่าไฟถูกจากการใช้เชื้อเพลิงในปัจจุบันนี้หน่วยละประมาณ
1 บาทครับ
1 บาทเลย
ครับแล้วพออีก5 ปีเมื่อต้นทุนเขาได้คืนแล้วผมจะมีในสัญญาเลยว่าจะต้องลดค่าไฟลงอีกเพราะคุณได้ต้นทุนคืนไปแล้วนะครับ
อ่ะข้อดีข้อแรกค่าไฟถูกลง
ครับ
ข้อต่อไปคะ
ข้อที่2ก็คือว่าเราจะใช้วิธีการ barter นะครับซึ่งเทคโนโลยีขนาดนี้ผมมองไว้ที่ประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาสินค้าเกษตรเราไปแลกกับ
ค่ะ
Equipment ทั้ง 30,000 เมกะวัตต์
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินก็ไม่ได้ออกไปไหนกลับมาที่เกษตรกร
ค่ะ
ครับ อันที่3เนี่ยประชาชนที่ว่างงานกันเยอะแยะ
ค่ะ
แล้วมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะจ้างงานที่จะมาสร้างไอ้ตัวโซลาร์ฟาร์ม ยังไม่รวมถึง
อืม
ผู้ประกอบการที่ขายวัสดุอุปกรณ์อิฐหินปูนทรายเหล็กที่มันต้องใช้ในการสร้าง solar plant ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย
อืม
นะครับแต่ที่เห็นแน่ๆเนี่ยถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยประเทศชาติไม่ต้อง
ค่ะ
จ่ายเงินซื้อก๊าซกับถ่านหินลดการขาดดุลได้ 7-8 แสนล้านคุณสร้างรถไฟฟ้าได้ประมาณ3เส้น
ค่ะก็คือ กองทัพบกกำลังจะบอกว่าที่ริเริ่มโครงการนี้มาเนี่ยเพราะมองเห็นศักยภาพของประเทศไทยในการทำโซลาร์ฟาร์มเพราะต้องการให้กระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง
แล้วผมต้องการให้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้วยครับเพราะว่าการไฟฟ้าเนี่ยเป็นต้นทุนการผลิตของทุกภาคส่วน
อ่า
ถ้าเราลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าได้นักลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เรากำหนดมาทั่วประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ
นักลงทุนก็เห็นไอ้การไฟฟ้าถูกไฟฟ้าเขาเสถียรเขามีต้อง 20,000 ต้องมีต้อง 30,000 เมกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย demand เราตอนนี้แค่ 25,000
ค่ะตอนนี้เวลาที่ทำโซล่าเนี่ย ถ้าเมฆมาแปลว่าไฟก็จะดับวูบเพราะว่ามีเมฆมา
ครับ ถูกฮะ
แล้วถ้าไฟดับถ้ามีเมฆมาเยอะๆจะใช้ไฟที่ไหนเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ามาฟังคำตอบค่ะ ท่านผู้ชมคะข้อเสียของระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือว่าเมื่อมีเมฆนะคะก็จะไม่มีไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้าตกไปนะคะตรงนี้ค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะท่านพลโทรังสีคะเตรียมแผนตรงนี้คิดว่ายังไงคะ
ครับ คือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันที่ 11 เนี้ยมีนาเนี่ย ทางกองทัพบกเนี่ยจะเซ็น MOU ร่วมกับปตท.นะครับในการพัฒนาแบตเตอรี่สำรองซึ่งอันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้สำหรับที่คนถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดกลางคืนทำยังไง
อืม
ก็ถ้าแบตเตอรี่สำรองเนี่ยเราคิดค้นเนี่ยน่าจะเสร็จทันกับตัวเมกะโซลาร์ฟาร์มตัวนี้นะครับก็จะใช้ควบคู่กันไปได้
ค่ะ
ก็คือว่าเราชาร์จไฟเก็บไว้ตอนกลางวันตอนที่มีแสงพอเราตกกลางคืนเนี่ยเราก็จะใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่ชาร์จไฟไว้ตอนกลางวัน
ค่ะ ค่ะคือแสดงว่ากลุ่มปตทเนี่ยจะมาทำเรื่องของตัว Energy Storage หรือว่าระบบกักเก็บพลังงาน
ครับ ครับคือวันนี้เนี่ยผมยังชื่นชมนะฮะว่าทางผู้ว่าปตท.เนี่ยท่านมีวิสัยทัศน์เพราะว่า จากนี้ไปผมว่าอีกไม่เกิน5ปีเนี่ย ธุรกิจที่เกี่ยวกับไอ้ฟอสซิลกับก๊าซเนี่ยมันจะตกเทรนด์ของโลก
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ย ท่านเลยปรับตัวไงฮะว่าท่านจะรีบสร้าง แบตเตอรี่สำรองนะฮะและทางปตท.เองก็มีความสนใจที่จะมาลงทุนในโซลาร์ฟาร์มที่เราเซ็น
อืม
MOU ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานเพราะฉะนั้นแล้วผู้นำต่างๆก็จะต้องมองหาช่องทางการลงทุนด้านพลังงานใหม่ๆที่เป็นโอกาสเป็นอนาคต
คือวันนี้นะครับในโลกของเศรษฐกิจในโลกของการแข่งขันระหว่างประเทศเนี่ย เรากระพริบตาไม่ได้
อืม
นะครับเราจะต้องตามติดแล้วก็ รู้จักการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ นะฮะ
ก็คือจะมีระบบกักเก็บพลังงานหรือว่า Energy Storage เข้ามาร่วมในโครงการนี้ด้วย
ครับครับ
คิดว่า พูดว่า 30,000 เมกะวัตต์เนี่ยโอ้โหพูดมาแล้วตกใจทั้งประเทศคิดว่านำร่องจริงๆจะทำสักกี่เมกะวัตต์
คือวันนี้เรามีพื้นที่พร้อมแล้ว 3,000 ไร่นะครับทำได้300 เมกะวัตต์ที่ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับกองทัพบกเนี่ยได้เข้าไปสำรวจพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าทำได้
อืม ค่ะที่เห็นในภาพนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่คือที่แก่งเซียนจังหวัดกาญจนบุรี
ครับใช่ครับ
พื้นที่เท่าไหร่นะคะ
ทั้งหมด 3,000 ไร่ครับ
ตรงนี้ระบบสายส่งพร้อม
ระบบสายส่งมีอยู่แล้วครับ
ค่ะแล้วคิดว่าน่าจะ ถ้าจะได้ทำถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่นำร่องพื้นที่แรก
ก็อาจจะเป็นพื้นที่ต้นแบบด้วยซ้ำไปเพราะว่า ในการใช้ 3,000 ไร่เนี่ย300 เมกเนี่ยผมคิดว่าผมจะกระจายให้ผู้ลงทุนรายย่อยเราจะได้รู้ว่า landscape ในการทำเนี่ยเราจะแบ่งกันยังไงในการลากสายนะครับแล้วมาเข้ามาที่ตัว
อืม
substation ตัว transformer เนี่ยเราจะทำยังไง
ค่ะก็คือตัว 3
ก่อนที่เราจะทำแผนใหญ่
ค่ะตัวที่แก่งเซียนเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบนะคะแล้วก็จะมีรายย่อยเปิด TOR ให้เอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
TOR จะออกมาในรูปแบบไหน
คือแน่ๆเลยนะครับแบงก์การันตี2+3
เป็นยังไงคะ
ก็คือเมื่อท่านได้รับก่อนที่ท่านจะได้รับใบ PPA แล้วเนี่ยท่านจะต้องเสนอแบงก์การันตีมาสมมติท่านมีได้รับสัมปทาน400 ล้านท่านต้องวางแบงก์การันตี400 ล้าน ภายใน2 ปีถ้าสร้างไม่เสร็จต้องโดนยึดแบงก์การันตีแล้วก็ยกเลิกสัญญา
ค่ะ
หลังจากที่ท่านเสร็จแล้วท่านอาจจะเสร็จก่อน2 ปีนะครับ แล้วท่านเริ่มจ่ายไฟเริ่ม ขายไฟได้เนี่ย ภายใน3 ปีห้ามเปลี่ยนมือ
ค่ะคือไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยก็คือขายเข้าระบบกริดให้กับกฟผ.
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วไฟฟ้าที่ ล้นอยู่ตอนนี้ ถ้าขายกลับเข้ากฟผ.แล้วจะต้องไปลดสัดส่วนการผลิตเชื้อเพลิงอื่นๆไหมคะ
คือแบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของเทคนิคนะฮะผม ให้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือตัว regulator นะฮะ เป็นคนพิจารณาดีกว่านะครับแล้วจริงๆโครงการนี้ไม่ได้ปิดนะครับ
อืม ค่ะ
คือจะเป็นการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเรายินดีหมดนะครับ
อืม
เพราะเราถือว่าอันนี้ทำแล้วประเทศได้ประโยชน์นะฮะประชาชนได้ประโยชน์
อืมค่ะ
เพราะนั้นเราจะไม่มีการล็อกสเปคหรืออะไรนะและการที่ผมวาง bank guarantee 100% แล้วก็2+3เนี่ยคือผมไม่ต้องการให้มีการซื้อขายใบ PPA ซึ่งในวงการพลังงานรู้อยู่แล้วว่าการซื้อขายใบ
อืม
PPA เนี่ยมันเป็นจุดจบของมันเป็นจุดจบของพลังงานแล้วสร้างความหายนะให้กับประเทศนี้
ค่ะซึ่งที่ผ่านมามันเคยเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับคือจะบอกว่าไม่มีเนี่ยอย่ามาพูดนะฮะทุกคนรู้เท่ากันหมดในวงการ
ค่ะแต่รอบนี้เนี่ย พลโทรังสีกำลังจะบอกว่าการออก TOR เนี่ยจะรัดกุมมากขึ้นเพื่อป้องกันการขาย PPA ด้วย
ก็ผมเชื่อว่า BG 100% 2+3 เนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมค่ะประเทศไทยเนี่ยเวลาที่เราทำโซลาร์ฟาร์มเนี่ยเราต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นแบบนี้นะคะแผงวันนี้ยังนำเข้าจากต่างประเทศแต่ว่าประเทศไทยเห็นว่ามีแร่ควอชนะคะซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
เห็นว่าที่เมืองกาญมีเหรอคะ
ครับนี่ครับเป็นความโชคดีนะฮะก็คือที่อำเภอบ่อพลอยนะฮะ
อ๋อ
ที่บริเวณเขาแดงนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรามีแหล่งแร่ควอตซ์นะครับนี่คือแร่ควอตซ์แล้วแร่ควอตซ์เนี่ยมีคุณภาพคือ
ค่ะ อันนี้คือ
99.7% คือสามารถแปรรูปมาเป็นซิลิคอนเพื่อมาทำแผงโซล่าได้แล้วมีจำนวนหลายล้านตันนะครับ
หลายล้านตัน
ครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยู่ในพื้นที่กองทัพบกนะครับ
อ๋ออันนี้
ถ้าเกิดว่าเรา ตั้งโรงงานถลุงแร่นะครับเราดึงทั้งเอกชนแล้วก็อาจจะต่างชาติเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มาสร้าง โรงงานผลิตแผงโซล่าจากการถลุงแร่มาแล้วเป็นซิลิคอน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะหลุดพ้นจากความยากจนเลย GDP เรารับรองว่าขึ้นไป7หรือ8หรือ10ด้วยซ้ำไปนะครับจากรายได้ที่เราจะขายแผงโซล่านี้นะครับ
ค่ะ คือจะบอกว่าที่อยู่ในมือดิฉันเนี่ย คือสิ่งที่จะมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ได้ในอนาคต
ครับแล้วเรามีจำนวนมากคือเท่าที่เขาสำรวจเนี่ยสายแร่ตัวนี้มันมาจากราชบุรีนะฮะแล้วก็มากาญจนบุรีซึ่งถ้าผลิตแผงโซล่าเนี่ยเขาบอกว่าได้ประมาณ 500,000 เมกะวัตต์
โอ้ ถ้าได้มากขนาดนั้นเนี่ยแปลว่าประเทศไทยนี่ส่งออกแผงโซล่าได้เลยนะ
ก็แบบนี้ว่าที่เราเป็นหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะเนี่ยเราจะหายหมดเลยฮะเพราะว่าเรามีรายได้มหาศาลนะครับแล้วก็การลงทุนแบบนี้ ผมเชื่อว่าประเทศแรกที่สนใจเนี่ยคือประเทศจีนซึ่งเขามี มหาอำนาจทางเศรษฐกิจและสมมุติถ้าจีนเข้ามาลงทุนเป็น partner กับเรานะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะมาเหมืองแร่หรือสร้างโรงงานผลิตแผงเนี่ย เขาก็จะซื้อสินค้าเกษตรเราเขาก็จะเอาคนมาเที่ยวประเทศเราเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่ง เป็นห่วงหรือว่าเศรษฐกิจเราแย่แล้วไม่ดีแล้วนะครับอันนี้มันเป็น partner นะเราต้องดึงความเป็น partner ว่าเขาทำไงให้เขามาเป็น คู่ค้ากับเราให้ได้นะครับ
ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะเรื่องของแร่ควอชที่บอกว่าที่เมืองกาญนะคะที่บ่อพลอยมีแร่ควอชจำนวนมหาศาลที่พร้อมจะลงทุนทำแผงโซลาร์เซลล์ในอนาคตนี้
ครับ
จะได้เห็นอีกนานไหมโครงการนี้
คือวันนี้เขาสำรวจมา10 กว่าปีแล้วเขายืนยันแน่ๆเขาพร้อมลงทุนนะเพียงแต่ว่าขออนุมัติหลักการแล้วถ้าให้เขาทำเนี่ยมันเดินได้เลยเพราะวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจเราเป็นแบบนี้เชื่อผมเถอะว่าต้องตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผม เรียนตรงๆนะครับว่าคนที่คิดว่าไม่เห็นด้วยด้วยเหตุผลว่าไปขัดผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกท่านเนี่ยท่านเลิกคิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่จริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดมันช้าไปเนี่ยมันตัดสินใจช้าเนี่ย มันจะแก้ไขไม่ทันนะในเมื่อวันนี้เนี่ยเรามีองค์คาพยพทุกอย่างเลยนะที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่าไม่ใช่600,000
ค่ะ
ล้านเพราะว่าถ้ารวมคอร์สด้วยนะครับรวมแบตเตอรี่สำรองด้วยมันหลายล้านล้าน
เอาเป็นว่าวันนี้
นะครับ
เวลาหมดแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากนะฮะคุณสร้อยฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะก็ฟังกันชัดๆนะคะทุกคำถามนะคะที่สงสัยนะคะถ้าดูนับจากวันนี้ไปค่ะตามขั้นตอนขอไล่ไทม์ไลน์ก่อนนะคะสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะผลการศึกษาระหว่างกองทัพบกกับทางกฟผ.แล้วเสร็จนะคะเก็บข้อมูลนี้นะคะท่านผบ.ทบ.นะคะจะนำเรียนต่อท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากนั้นนะคะ ถ้าท่านเห็นชอบก็จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทุกอย่างมีขั้นมีตอนไม่ใช่ว่าทำปุ๊บคิดปุ๊บจะทำได้ปั๊บนะคะมีขั้นมีตอนแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะทางตัวแทนกองทัพบกยืนยันว่าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนแล้วก็ประเทศชาติค่ะ